Football League 1985.
เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาตัวเก่ง เด็กปั้นที่เติบโตมากับลิเวอร์พูล เขาตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในศึกลาลิก้าสเปน มันก็เป็นอีกครั้งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ไม่อยากให้นักเตะที่รักและมีความสำคัญย้ายทีมไป แต่นั่นก็เป็นทั้งเหตุผลของตัวนักเตะและแฟนบอลเอง ซึ่งก็มีมุมมองที่แตกต่างกัน ตรงจุดนี้มันคงจะต้องยอมรับซึ่งกันและกันต่อไป เพราะในเรื่องของอนาคตนั้นก็ต้องมาดูกันต่ออีกที แต่ถ้าหากจะยกตัวอย่างก็มีนักเตะหลายคนที่ย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลไปแล้วทำผลงานได้ยอดเยี่ยม และก็มีอีกหลายคนเช่นกันที่ทำผลงานได้น่าผิดหวัง มีทั้งย้ายไปแล้วไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ หรือย้ายออกไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จ และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูในตัวอย่างของนักเตะที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปและไม่ประสบความสำเร็จสำหรับตัวอย่างที่น่าสนใจมากที่สุดคงต้องยกให้กับฟิลิเป้ คูตินโญ่ต้องบอกเลยว่ามันมีองค์ประกอบมากมายที่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของเขาหลังจากย้ายออกจากลิเวอร์พูลซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกัน จุดเริ่มต้นของฟิลิเป้ คูตินโญ่กับหงส์แดงนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี 2013 ลิเวอร์พูลซื้อเข้ามาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัวสูงถึง 8.5 ล้านปอนด์ในตอนที่เขาอายุได้เพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น ซึ่งลิเวอร์พูลนั้นต้องการนำมาปลุกปั้นและในช่วงนั้นก็มีกระแสออกมาทั้งด้านบวกและด้านลบ ทั้งมองว่าการซื้อดาวรุ่งมาก็น่าจะไม่สามารถใช้งานได้ทันที หรือก็มีทั้งที่มองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าคูตินโญ่นั้นก็ถือเป็นนักเตะที่มีแวว และด้วยความสามารถของคูตินโญ่เขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นกำลังหลักของลิเวอร์พูลได้ จนต้องยอมรับว่าเป็นจอมทัพอีกคนของทีมเลยในเวลานั้น ผลงานของเขานั้นกระฉ่อนพรีเมียร์ลีกวาดลวดลายแซมบ้าได้อย่างถึงใจ ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ก็ไม่พ้นกับการที่มีทีมเริ่มจับตามอง และก็เป็นเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ของศึกลาลิก้าสเปนที่ให้ความสนใจ และก็เป็นทีมในดวงใจของคูตินโญ่อยู่แล้วด้วย แน่นอนว่ามันก็เข้าทางกันพอดี และเป็นเรื่องยากที่จะปฏิเสธความฝันเขาต้องการที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลแบบไม่ลังเลหลังจากที่บาร์เซโลนายื่นข้อเสนอมา แต่ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะได้เงินมหาศาลขนาดไหนก็ไม่ต้องการที่จะปล่อยเขาออกจากทีมไปแต่อย่างใด ทำให้เขาพยายามกดดันให้สโมสรปล่อยตัวเขาไป เขาพยายามใช้หนทางในการหลีกเลี่ยงลงสนามให้กับลิเวอร์พูลเพื่อกดดัน หรือการขอขึ้นบัญชีขาย และสุดท้ายลิเวอร์พูลก็ไม่อาจที่จะเหนี่ยวรั้งคนไม่มีใจให้อยู่กับทีมต่อไปได้ จึงตัดใจขายเขาไปด้วยค่าตัวสูงถึง 150 ล้านปอนด์เมื่อปี 18 และถ้าหากจะพูดถึงเหตุและผลกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับฟิลิเป้ คูตินโญ่เมื่อไปอยู่กับบาร์เซโลนาและทำผลงานได้ไม่ดี อย่างแรกนั้นก็คงต้องยกให้กับเรื่องของความคาดหวัง กับค่าตัวที่มหาศาลเช่นนี้นักเตะจำเป็นที่จะต้องถูกกดดันเป็นธรรมดา เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรกับการถูกตีค่าที่สูงเช่นนี้ มันจึงสร้างความกดดันให้เป็นอย่างมากกับคูตินโญ่ถ้าหากจะมองในมุมมองของแฟนบอลอย่างพวกเรา ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงเวลาที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลนั้น เราเองก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะสามารถเอาฝีเท้าของเขาไปเล่นให้กับทีมอื่นบนโลกได้ดีเช่นนี้หรือไม่ เพราะมันก็ยังไม่มีตัวอย่างให้เห็นเกี่ยวกับการที่นักเตะที่มีค่าตัวแพงมหาศาลเช่นนี้ สามารถรับแรงกดดันได้ เพราะด้วยการที่มูลค่าของนักเตะนั้นเพิ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้เพียง1ปี อันเป็นผลมาจากการที่เนย์มาร์ย้ายจากบาร์เซโลนาไปเปแอสเชด้วยค่าตัวสูงถึง 222 ล้านยูโร ซึ่งส่งผลทำให้ตลาดซื้อขายนักเตะนั้นรวนไปหมด สโมสรสามารถสร้างมูลค่าการซื้อขายผู้เล่นให้พุ่งไปสูงกว่าเดิมหลายเท่า และตัวของฟิลิเป้ คูตินโญ่นั้นก็น่าจะเป็นบทเรียนแรกของการซื้อนักเตะที่มีมูลค่าสูง ให้เราได้เรียนรู้กัน เพราะผลงานของเขากับบาร์เซโลนานั้นก็ถือว่าไม่คุ้มค่าตัว ซึ่งถ้าหากจะมองย้อนไปหากมันไม่มีกรณีของเนย์มาร์เกิดขึ้นค่าตัวของคูตินโญ่ก็อาจจะไม่ถึง100 ล้าน ความกดดันมันก็คงไม่มากตามมาเช่นนี้ และสาเหตุที่อาจมีส่วนกับผลงานของเขาอีกอย่างคือในเรื่องของการที่เขาได้เล่นในตำแหน่งที่เขาเองก็ไม่คุ้นเคย จากเดิมที่บาร์เซโลนานั้นคาดหวังว่าการซื้อเข้ามาจะเป็นการเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของอันเดส อิเนสตาซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดมากที่สุด แต่กลายเป็นว่าที่บาร์เซโลนาเขาต้องไปสืบทอดตำแหน่งของเนย์มาร์แทน ตรงจุดนี้เองมันก็น่าจะมีส่วนที่ทำให้เขานั้นไม่มีเวลาปรับตัวมากพอในการเรียนรู้กับการต้องเล่นในตำแหน่งใหม่ และมันก็มาพร้อมกับความคาดหวังของค่าตัวมหาศาลที่ติดมาที่ใครก็อยากเห็นผลงานของเขาทำได้ดีโดยใช้งานได้เลยในทันที แต่ก็แน่นอนว่าเพราะว่ามันเป็นการซื้อที่มีมูลค่าสูง หากจะต้องมารอให้นักเตะปรับตัวนั้นก็คงเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเอามากๆในช่วงเวลานั้น แต่ปัจจุบันเราก็ได้เห็นแล้วว่านักเตะหลายคนที่มีค่าตัวแพง สามารถใช้เวลาในการปรับตัวได้มาก และไม่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนในช่วงเวลานั้น เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าในกรณีของคูตินโญ่เป็นเคสแรกๆของการที่นักเตะมีค่าตัวแพง และเขาก็เป็นบทเรียนในยุคหลังมานี้ได้เป็นอย่างดี และอีกสาเหตุที่น่าจะเป็นส่วนสำคัญคือเรื่องของสภาพจิตใจ ตามสไตล์ของนักเตะบราซิลในเรื่องของการเติบโตมากับการมีอิสระทางความคิดที่สูง มีความคิดเป็นของตัวเอง เป็นเรื่องยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ง่าย ตัวของคูตินโญ่เองนั้นก็น่าจะมีส่วนเช่นเดียวกัน เราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่หากจะมองจากกรณีศึกษาของบรรดานักเตะบราซิลหลายๆคนที่เราได้เห็นกันมาแล้วก็คือเรื่องของสภาพจิตใจที่เอาแน่เอานอนได้ยาก จากที่จะดีก็เสียไปเพราะเรื่องของจิตใจ ล้วนๆเลยสำหรับเส้นทางของเขาหลังจากย้ายออกจากบาร์เซโลนาก็ถูกปล่อยให้กับบาเยิร์นมิวนิกยืมตัวไปใช้งานก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าในการยืมตัวเช่นเดียวกันและแอสตันวิลล่าก็ตัดสินใจซื้อเขาขาดคูตินโญ่ได้กล่าวไว้ว่ามันเป็นความฝันของผมเสมอกับการได้เล่นให้กับบาร์เซโลนาผมย้ายไปที่นั่นผมสนุกกับมันผมได้พบปะผู้คนมากมายคว้าแชมป์ร่วมกับพวกเขาและมันจะอยู่ในเรื่องราวในชีวิตผมตลอดไปมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจและหากย้อนกลับไปได้ผมก็ยังจะตัดสินใจแบบเดิม